สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับรถข่าวเชลซีเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเชลซีเช้านี้ สิงห์เซ็นฟรีทางการติอาโก้อุดหลังบ้าน โดยนี้สโมสรเชลซีเดินหน้าเสริมความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งล่าสุดนั้นก็ประกาศเซ็นสัญญาติอาโก้ซิวาเซนเตอร์แบ็กมากประสบการณ์ที่หมดพันธะออกจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยเขาผูกมัด1ซีซั่นนะฮะ ส่วนออปชั่นอีก 12 เดือนทางสิงห์บลูนั้นจะพิจารณาเพิ่มหากเขาติดใจผลงานของติอาโก้คนนี้ โดยกันที่เว็บไซต์สโมสรแจ้งข่าวดีมาว่านะผมแข้งวัยย่าง 36 ปีคนนี้ เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ที่เดอะบริดจ์ลำดับที่ 5 นะฮะต่อจากฮาคิมซีเยส ทิโมแวนเนอร์ เบนซิเวล และก็มาลองซานั่นเอง เดี๋ยวเขาได้บอกว่าผมมีความสุขมากเลยนะที่ได้มาร่วมทีมเชลซีปลาบปลื้มเหลือเกินจะได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมอันน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจของทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดในฤดูกาลหน้านะฮะและการตอบตกลงร่วมงานกับทีมก็เพื่อล่าเกียรติยศ และเขาได้กล่าวทิ้งท้ายไปว่าไว้เจอกันเร็วนี้นะครับแฟนบอลเชลซี แทบจะอดใจรอในการเล่นณสนามแซมฟอร์ดบริดจ์ไม่ไหวแล้วนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางเตียโก้ซิวาคนนี้ก็ได้ออกมาพูดถึงขนาดนี้ ผมว่างานนี้รอเปิดตัวใส่เสื้อสีฟ้าของแมนยูของเราได้เลยนะครับ ประข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ถ้าได้ครบสยองอย่างแน่นอนเปิด11ตัวจริงเชลซีสุดแกร่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยกันที่เชลซีแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะฮะที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้งด้วยการทุ่มเงินสร้างทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาได้นักเตะชั้นยอดมาเสริมแกร่งหลายคนทำให้ตอนนี้สิงห์สงครามเชลซีมีขุมกำลังที่น่าเกรงขามเป็นอย่างมากในการสู้ศึกในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้ โดยจริงๆแล้วสิงห์บลูนั้นผมไม่ได้ใช้เงินเลยเมื่อปีที่ผ่านมา เนื่องจากสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านั้นได้ลงโทษห้ามพวกเขาซื้อผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดเปิดในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งนะครับผมช่วงเดือนมกราคมปี 2020 นะฮะก็ไม่ได้ซื้อเลย อย่างไรก็ตามศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลกนะฮะหรือว่า CAS ตัดสินใจลดโทษแบนการเสริมทัพทำให้ทีมเดินหน้าเสริมแกร่งได้ทันที โดยการที่ผ่านมาแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือหนุ่มไฟแรงคนนี้ไม่ได้ใช้เงินในการเสริมทัพเลยนะฮะ และต้องใช้งานนักเตะที่มีอยู่ในทีม ผสมกับแข้งดาวรุ่ง แต่ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เมื่อสามารถนำเชลซีจบฤดูกาลในอันดับ 4 คว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนั่นเอง สำหรับตอนนี้เชลซีปลดแอกโทษแบนการซื้อนักเตะแล้วนะฮะทำให้พวกเขาเดินเครื่องใช้เงินเต็มที่ โดยผู้เล่นที่ดึงตัวเขาเข้ามารายแรกก็คือฮาคิมซีเยสที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวประมาณ 38 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,414 ล้านบาท จากนั้นก็สวมบทสิงห์ปืนไวคว้าตัวชิโมแวนเนอร์หัวหอกฟอร์มร้อนแรงจากไลป์ซิกด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์หรือประมาณราวนะผม 2,090 ล้านบาทตัดหน้าทีมของ Liverpool นั่นเอง โดยยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ เพราะ chelsea ยังคงเดินเครื่องใช้เงินไม่หยุดยั้ง โดยพวกเขาพร้อมจะควักกระเป๋าเป็นสถิติสโมสรโดยการซื้อนักเตะหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์สูง แห่งวงการลูกหนังยุโรปนะฮะ นั่นก็คือไคส์ฮาเวิร์ดกองกลางดาวรุ่งห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยเสนอราคาที่ 90 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,420 ล้านบาทเท่านั้นเอง ขณะที่เบนซิเวลแบ็กซ้ายฟอร์มร้อนแรงก็เพิ่งจะมาเป็นสมาชิกใหม่ถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์หลังย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมด้วยค่าตัวประมาณ 50 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 1,900 ล้านบาทนะฮะตามมาด้วยติโก้เซวาซึ่งย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยการเสริมเกมรับในครั้งนี้แลมส์ต้องการที่จะอุดช่องโหว่แนวรับที่เสียไปถึง 79 ประตูจากการเล่นทุกรายการเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะฮะ นอกจากนี้ทีมยังคว้าตัวมาลองซากองหลังดาวรุ่งอีกหนึ่งราย ซึ่งย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวนะฮะ แต่ chelsea ปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานซะก่อนในซีซั่นหน้าสำหรับผู้รักษาประตูพวกเขาก็เล็งกระชากตัวองเดรโอนาน่าโกจอมหนึบจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวประมาณ 30 ล้านปอนด์หรือราวนะฮะ 1,110 ล้านบาท โดยหวังจะเอามาแทนที่เกปา อาร์ริซาบาลากาที่มักจะเล่นผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง รวมๆกันแล้วนะผมตอนนี้ chelsea นะฮะนักเตะที่เล็งเอาไว้มาร่วมทีมอย่างที่ตั้งใจ นั่นหมายความว่าแลมพาร์ดนั้นใช้เงินเพื่อสร้างทีมของเขาขึ้นมาไปแล้วประมาณ 210 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 9,500 ล้านบาทนะฮะและด้วยขุมกำลังที่มีอยู่ผสมกับแข้งหน้าใหม่ที่เข้ามาทำให้สิงห์บลูนั้นกลายเป็นหนึ่งในทีมที่สามารถลุ้นแชมป์ลีกได้ทันที ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าขุมกำลังเชิงลึกของทาง chelsea นั้นต้องบอกว่าน่าเกรงขามเป็นอย่างมากเลยนะฮะ เพราะพวกเขายังมีนักเตะฟอร์มร้อนแรงอย่างเมสันเมาส์ แทมมี่อับราฮัม คริสเตียนพูลิซิช และก็ฟิกาโยโชโมรีรวมทั้งรอสบัคลีย์ เมสซี่บัสซัวยี่ ชอจินโย และก็เอเมอร์สัน พันนิเอรีเป็นต้นนั่นเอง โดยนะผมอย่างไรก็ตามนะฮะสำหรับการจัดทัพ 11 ตัวจริงของทางแลมพาร์ดนั้นที่นำมาใช้ในฤดูกาลใหม่ โดยหากเขาได้นักเตะที่เขาต้องการมาครอบครองจริง ต้องบอกว่านะฮะสิงห์สงคราม chelsea ชุดนี้น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะเป็นการผสมผสานผู้เล่นที่มีอยู่เดิมอยู่แล้ว กับนักเตะใหม่ที่เต็มไปด้วยความสามารถเฉพาะตัว และก็การเล่นที่โดดเด่นนั่นเอง ในงานนี้ผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดพร้อมจับเมาส์กับพูลิซิสลงเล่นร่วมกัน โดยทำหน้าที่เป็นแนวรุกทางริมเส้นทั้งสองฝั่งขณะที่ตำแหน่งจอมทัพจะใช้ฮาเวิร์สคอยทำหน้าที่ปั้นเกม โดยมีแวนเนอร์ซึ่งซัดไปทั้งหมด 34 ประตู จากการเล่นให้กับทางเลเวอร์คูเซ่นเมื่อซีซั่นล่าสุดนะฮะ ยืนเป็นหน้าเป้านั่นเองครับ อย่างไรก็ตามหากเกิดกรณีที่เมาส์กับพูลิซิสคนใดคนหนึ่งไม่สามารถลงเล่นตัวจริงในช่วงต้นซีซั่นใหม่ได้นะฮะ โดยอาจจะเป็นไปได้ที่พวกเขาต้องถูกกักตัวอย่างน้อย 14 วัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็อาจจะส่งผล CS นะฮะ ลงมาเติมเต็มในด้านหน้าแทนก็เป็นได้ สำหรับสตาร์ทีมชาติโมร็อกโกนั้นต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นนักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แต่เหตุที่แลมพาร์ดไม่เลือกนะฮะเขาลงเล่นตัวจริงเนื่องจากมองว่านักเตะน่าจะเล่นไม่เข้าขากับทางฮาเวิร์สฉะนั้นเขาจึงเลือกใช้งานเมาส์ซึ่งได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆในทีมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมามากกว่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า chelsea นั้นเจอกับทีมไหนเพราะแผนของแลมส์สามารถยืดหยุ่นได้เสมอเนื่องจากมีตัวเลือกให้ใช้งานได้หลากหลายนั่นเอง ในส่วนของแดนกลางนะผมแน่นอนว่าขุนศึกคนหนุ่มเลือดผู้ดีเนี่ยจะใช้งานเอ็นโกโลกองเต้กับทางมาเตโอโควาซิสซึ่งได้รับเลือกนะครับผมให้เป็นนักเตะแห่งซีซั่นของทีมเมื่อฤดูกาลล่าสุดขณะที่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายปกติแล้วจะเป็นแอเมอร์สันกับมาร์กอส อารอนโซที่สลับกันลงเล่นนะฮะแต่การที่ทีมได้ตัวซิเวลคนนี้มาเสริมความแข็งแกร่งทำให้ตอนนี้โอกาสที่ฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษจะกลายเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งนี้มากที่สุดครับ โดยซิเวลนะผมมีจุดเด่นที่แลมพาร์ดที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะนั่นก็คือการเล่นที่โดดเด่นทั้งเกมรับและก็เกมรุกรวมไปถึงยังเป็นผู้เล่นที่เท้าซ้ายสุดฉมัง และสิ่งนี้นะผมจะเป็นการสร้างมิติการเล่นเกมบุกให้กับ chelsea มากยิ่งขึ้นนะฮะส่วนด้านบริชเชมนั้นแข้งดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในตำแหน่งแบ็คขวาเพราะนักเตะเต็มไปด้วยความสดใส และถูกใจผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดอย่างมากเลยนะฮะในซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแน่นอนว่าซิวานั้นจะเข้ามายืนเป็นตัวหลักของทีมแม้ว่านักเตะจะอายุ 36 ปีแล้วในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ตามแต่ด้วยประสบการณ์ในการเล่นในลีกชั้นยอดของทั้งเกาโชเซราตรีและก็ลีกเอิงฝรั่งเศสน่าจะช่วยขับเกมรับนะครับผมให้กับทาง chelsea เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนะฮะที่สำคัญความสามารถของเขาจะช่วยพัฒนาบรรดานักเตะดาวรุ่งของทีมอีกต่างหาก ส่วนคู่หูของซิวาก็คงจะเป็นเคิร์ตซูมาที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่แลมพาร์ดนะผมเชื่อมาว่านักเตะรายนี้ยังไม่ได้พัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่ฉะนั้นการได้เล่นร่วมกับสตาร์ดังชาวบราซิเลียนจะช่วยดึงความสามารถของเขาออกมาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง ตบท้ายด้วยตำแหน่งนะผมโกนะฮะต้องบอกเลยว่าแลมพาร์ดไม่ไว้วางใจเกปาอีกต่อไปแล้วฉะนั้นจึงมองหาตัวเลือกดีที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็อยากได้ยานโอบรักนายด่านตราหมีอาร์เรโกมาดริดแต่ด้วยค่าตัวมหาศาลทำให้ทีมเบนเข็มไปที่โอนาน่านะฮะที่มีค่าตัวถูกกว่าเยอะเลยและก็ฟอร์มการเล่นก็เหนียวหนึบไม่ต่างกันมากมายสักเท่าไหร่นัก นอกจากการได้11ตัวจริงที่คาดว่าแลมพาร์ดนั้นจะนำมาใช้ในฤดูกาลหน้านะฮะขุมกำลังสำรองของ chelsea ต้องบอกเลยว่าอัดแน่นด้วยคุณภาพไม่ว่าจะเป็นคารัมพัสสันโอดอยซึ่งมีพรสวรรค์อันโดดเด่นแต่นักเตะอาจจะต้องพิสูจน์ตนเองกันอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ เช่นเดียวกับทางโชโมรี่นะผมที่ต้องพัฒนาตนเองเพื่อโอกาสในการก้าวขึ้นเป็นตัวหลักนั่นเอง ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะเพราะทีมยังต้องมีนักเตะประสบการณ์สูงทั้งอันโตนิโอ ริเกอร์เซซ่า อาซาริกัวตาและก็อริเยชิรูเป็นต้นนะฮะรวมทั้งนักเตะดาวรุ่งที่พร้อมจะสอดแทรกแยกตำแหน่งอย่างบินรีกิมอล กับรูเบน ลอฟตัสชีกและก็อีกหลายคนนั่นเอง ฉะนั้นเห็นได้ว่าขุมกำลังของเชลซีในฤดูกาลใหม่นี้ต้องบอกว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพเป็นอย่างมากเลยนะ และการมีขนาดทีมที่ใหญ่แบบนี้ทำให้แลมพาร์ดนั้นสามารถปรับกลยุทธ์ได้หลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ทีมต้องเจอในแต่ละเกมนั่นเอง โดยในการคาดการณ์นะผม11ตัวจริงในฤดูกาลหน้าของทางเชลซีของเรานะฮะ หากว่าเขาคว้านักเตะที่เล็งเอาไว้มาร่วมทีมได้ครบทั้งหมด ก็เริ่มจากนะผมผู้รักษาประตูก็จะเป็นอังเดโอนาน่าอย่างแน่นอนกองหลังก็จะเป็นเบนซิเวล เคิร์ตซูมา ติโกซิวา และก็ริสเจม ส่วนกองกลางก็จะเป็นเอ็นโกโรกองเต้ มาเตโอโควาซิส เมสันเมาส์ ไคส์ฮาเวิร์ด คริสเตียนพูลิซิส ส่วนกองหน้าก็จะเป็นติโมแวนเนอร์ยืนเป็นหน้าเป้าครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะการเปิด 11 ตัวจริงของเชลซีทีมสุดแกร่งในฤดูกาลหน้านะผมที่พี่แกเล่นซื้อนักเตะเป็นว่าเล่นกันเลยนะฮะด้วยเงินไม่จำกัดจำนวน โอ้โห เป็นว่างานนี้ต้องเราดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมว่าเชลซีเราจะโหดมันฮาขนาดไหน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 โดยชาวบ้าครั่งเชลซีครับ